นี่ไงเมื่อกี้หนูเห็นมันบินมา
สวัสดีครับ BK กำลังจะพามาดู วังค้างคาวที่วัดท่าซุงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอบางไทร
เฮ้ยนั่นไงข้างล่างมันบินไปแล้ว
ดูนะครับนี่
วูบิวไปแล้วบิวไปแล้ว
จะมีรูปปั้นนะครับค้างคาวแล้วก็ค้างคาวจะเต็มไปหมดเลย ว้าวเต็มไปหมดเลย
ไป
นู่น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 ตรงนี้
มานะคะ
กิ่งนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่งนี้เต็มต้นเลย
ตามมานะคะ
เดี๋ยวเราจะซูมไปดูนะครับ
ทุกคนตามมา
ว้าว
ขอดูดิ ขอดูด้วย พ่อ
ซูมไปแล้วซูมไปแล้ว
หนูไม่เห็นเลยเนี่ยขอดูด้วย
เต็มไปเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พ่อครับ ขอดูด้วยพ่อ
กำลังซูมอยู่
หนูขอดูด้วยหนูไม่เห็น
นี่
พ่ออยู่นิ่งๆอยู่ตรงนี้ นิ่งๆพ่อ
เต็มเลย
แป๊บนึงอย่าไป พ่อหนูยังมองไม่เห็นอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยมันกำลังนอนหลับกลางวันอยู่ ตัวใหญ่มาก
ถ้าเราไปขยับไม้มันก็จะลงมา
ดูดิตัวใหญ่จริงด้วย
กัดเราด้วย
เนี่ยเต็มเลย ไหนดูดิ เนี่ยกำลังนอนอยู่
พ่อครับขอดูมั่งได้ไหม โอ๊ย พ่อ ครับขอดูมั่ง เอาไม่เห็น
นี่ดูต้นนี้นี่นี่นี่ดูที่ต้นนี้นะ
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดู
พ่อขอดูด้วยได้ไหม ไม่ให้หนูดูด้วยเลยอ่ะ ขอดูด้วยดิไม่เห็น
ก็ดูจากกล้องไงหนูดูจากกล้อง ในกล้อง
โอ๊ย มองไม่เห็นเลย
เต็มเลยโอ้ยบินแล้ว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 
ไปไหนคะมาให้ตัวเองชัดๆดิ
ก็นี่ไงก็เห็นชัดๆอยู่นี่ไง
แต่มันยังไม่เห็นหน้าเลย ตาดีไหม
เยอะมากโน่นโน่นต้นนู้นเยอะจัง
ขอดูด้วย ตาดีไหม